สวัสดีครับคุณบังวี วันนี้ประเดิมเปิดรายการ รบกวนคุณบังวีเปิดวอลลุ่มสุดนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆมือถือหน่อยนะครับผม เสียงจะได้ฟังชัด คุณบังวีเป็นคนจังหวัดไหนครับผม
จังหวัดนราธิวาสโห
ครับผมแล้วเริ่มเจอผีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ผม อายุยังเด็กอยู่
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ยังเรียนประถม แต่ เวลานอนอะ เขาชอบอ่ะ
ครับ
มาบังผมไง
ครับ
ตั้งแต่อะไรนะ ผมนอนนะเขาชอบมาบัง
อืม
แล้วก็ พอผมเรียกคนก็ รู้สึกว่าไม่มีแรงอ่ะ เขาเรียกว่าผีอะไรเหรอ
อืม ผีอำ
ใช่
ครับผม และยังไงต่อครับผม
เขาเรียกว่าฝัง เขาเรียกว่าฝังหรือว่าอะไรเวลาเรานอนอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าฝังหรือว่าเรื่องจริงนี้เวลาเรานอน
ครับ
พอเราจะตื่นมาเขาก็ยักใส่ตัวเรา
อืม
อึกอักนะตัวเราลุกขึ้นไม่ได้เลยเนาะ
อ่ะผมถามหน่อยคุณบังวีคิดว่า เราเจอผีจริงๆหรือว่าเราคิดไปเองครับในส่วนตัวครับผม
จริงผมว่าจริงแล้วเรื่องนี้มันสยอง
นิดหนึ่งคนไม่เคยเจอผีอำก็จะมองว่าเฮ้ยคนที่โดนเนี่ยฝันไป ธาตุในตัว อาจจะ แบบมีอะไรที่ไม่สมดุลนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมก็เคยโดนผีอำเหมือนกันตอนเด็กๆครับตอนโตเป็นวัยรุ่นช่วงนึงก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งตอนอายุประมาณสัก 22โดนอำรอบนี้เจอเต็มๆเลยนะครับผมซึ่งก็รู้และไม่ต้องถามใครแล้วว่าผีอำมีจริงครับผม43ยุทธผมขออีกเป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันว่าผีอำมีจริงๆครับผม อ่ะคุณบางวี เชิญเล่าต่อครับสวัสดีคุณแม่กุยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเจ้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับกำลังเข้าจอให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ว่าไงต่อครับคุณบางวีนอกจากเจอผีอำผีอำที่โดนนี่เป็นหน้าตายังไงเราเห็นตัวชัดไหม
ไม่ค่อยโชว์ไม่ค่อยโชว์หรอกตัวเขายังไง
อืม ต่างคนต่างประสบการณ์นะสำหรับผมที่เคยโดนอำนี่ผมเห็นชัดเจนเลยนะโอ้โหใหญ่มาก น่ากลัว ดุโหดร้ายหมายเอาชีวิตครับผม แล้วนอกจาก
ตาก็หลับ
อือฮึ
ตาก็หลับแต่ว่าเราจะฝืนตามันฝืนไม่ได้
อื
รู้สึกว่าตัวเราไม่หนัก
ม ครับ
ขาก็หนักมือก็หนักทำอะไรไม่ได้เลยมันต้องอธิษฐานอย่างเดียว
อืม แล้วหลุดจากการโดนอำของคุณบังวีเป็นชาวอิสลามคนอิสลามถูกต้องไหมครับมุสลิมใช่ไหมครับ
ใช่มุสลิมนั่นแหละ
เวลาเจอผีอำ
วันนั้นคุณ
ทางมุสลิมเขาใช้วิธียังไงครับท่องคาถาอะไรยังไงครับผม
คาถาอัลกุรอานนั่นแหละ
ยาวไหมท่องยาวไหม
ท่องสองสามอย่าง มันไม่ได้ยาวเท่าไหร่อ่ะ
หรอครับช่วยท่องให้คนชาวพุทธได้ฟังสักนิดได้ไหมครับผม
บางทีก็ยาวเหมือนกันถ้าเราอ่านนิดเดียวมันก็ไม่พ้นมันต้องอ่านให้ยาว กระดาษ
ครับผม
มันมี30 ยุทธนะเวลาเราอ่านไป
เยอะมากไหมนานไหมกว่าจะอ่านจบนี่นานไหม
นานแล้ว นานเหมือนกัน
เอาสักบทหนึ่งได้ไหมฟังเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งได้ไหมครับบทสองบท
มันเป็นภาษาเขาเรียกว่าภาษาอะไรนะ
ยาวีเหรอ
ภาษาบาลีใช่ไหม ภาษายาวีภาษาอัลกุรอานนี่แหละ
อืม จำได้ไหมพอท่องให้ฟังสักนิด
มันต้อง
หรือว่าลืมหรือว่าต้องเปิดหนังสือ
เปิดหนังสือแล้ว
อ๋อตอนนี้ลืมแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลืมไม่เป็นไรนั้นนอกจากวันนั้นก็คือหลุดออกมาได้จากการโดนอำใช่ไหมครับแล้ว อึดอัดเกือบตายมาเกือบหายใจไม่ออกไหมครับ
หายใจไม่ได้เลยวันนั้น
ไม่ได้เลย
พยายาม พยายามแค่ไหนก็มันไม่ปล่อยเลย
อืมแล้วคิดว่าจะตายไหมตอนนั้นณเวลานั้น
ใช่
อืม
ขา คนแก่ๆบอกว่าถ้าจะนอนอ่ะมันต้องล้างตีนล้างให้มันสะอาดผมก็ลืมล้างไง
อืม ครับ
เอาแค่น้ำละหมาด เอาก็แค่น้ำละหมาดอย่างเดียวมันไม่อยู่นะน้ำละหมาด
อืมน้ำละหมาดนี่ เป็นยังไงครับผม นำมาจากไหนอย่างไรครับ
น้ำละหมาดนี่ น้ำละหมาดนี่เวลาเราจะละหมาด
อืม
ห้าเวลาเราก็ต้องละหมาดนะเวลาจะนอนก็เราก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะ
อืม
ส่วนมากคนอิสลามก็อาจจะใช้ไงเวลาไปละหมาดคือมัสยิดอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
มังวีขอถามหน่อยน้ำละหมาดหมายถึงว่าเวลาเราละหมาดเอาน้ำมาวางไว้ขันหนึ่งหรือยังไงนะ
ยังไงนะ
เวลาเราละหมาดเนี่ยหมายถึงว่าเอาน้ำมาวางไว้ขันหนึ่งเลยจึงเรียกว่าน้ำละหมาดเนี่ย
อ่า อ่า จะอธิบายยังไง
น้ำใส่ขวดหรือในใส่ขันหรือใส่ภาชนะอะไรครับผม
อ๋อน้ำละหมาดนี่เราต้องเยอะนะน้ำละหมาดถ้าน้ำไม่เต็ม ไม่เต็มแบกไม่เต็มแบกข้อแบบนี้เอาไม่ได้นะน้ำละหมาดนี่เขาบอกว่าเอาไม่ครบไง
อืม เอา
มันเป็นท่านสมัยนู่นแล้วน้ำละหมาดนี่
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เป็นไรคุณบังวีอาจจะอธิบายไม่เก่งครับเดี๋ยวเจอชาวมุสลิมท่านอื่นค่อยถามแล้วกันนะครับคุณแม่คุย
ครับผม
ครับเอาเป็นว่าเจอผีอะไรบ้างเล่าเรื่องผีละกัน ก็คือหลังจากวันนั้นก็ผ่าน การโดนผีอำ
อ่า ใช่
ครับ กลัวไหมครับผม
กลัวเหมือนกันเนาะ
อืม แล้วหลังจากเจอผีอำคุณบังวีเจอผีอื่นอีกไหม
เจอเหมือนกัน
เอาเรื่องน่ากลัวน่ากลัวหน่อยได้ไหมครับช่วยเล่าผีที่น่ากลัวให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่า ตั้งแต่วันนั้นผมไปอยู่ที่มาเลเซียใช่ไหม
ครับ
วันนั้น เขาเรียกว่าคนอะไรนะคนซาไก่
อืมเผ่าซาไก
เขาไปเฝ้าไปอยู่ที่นั่นอ่ะ
เงาะเงาะป่า อือฮึ
งอกป่า
ครับ
พอดีว่าเขาคลอกอ่ะ คลอกแล้วก็ลูกเขาตายในท้องไงเขาไปอยู่ที่นั่นอ่ะผมก็ไม่รู้ว่า
อ๋อเขากำลังคลอดลูกนะ
เขาไปอยู่ยังไง
ครับ
พี่โชคเสียงห้องใครก็ เหมือนไฟช็อต
เสียงช็อตเหรอเดี๋ยวผมลองขยับมือถือ
เขาไม่คุย
หายยังเสียงหายช็อตยัง
หายแล้วค่ะ
โอเคโอเค
หายแล้วพี่โชค
อ่ะถ้ามีเสียงช็อตอะไรช่วยบอกด้วยนะครับผม
ครับ
อ่ะต่อครับต่อครับ
พอถึงเวลาวันนั้นผมไปอาบน้ำไงอาบน้ำ
อืม
แล้วก็เอาน้ำในบ่อแล้วก็ลูบหน้าแล้วก็หางไปไม่มีคนนะ
ครับ
โอ้หัวลุกเลยเรา
<laughs> ยังไงต่อยังไงต่อ
พออาบน้ำเสร็จ หางไปหางมาสุดท้ายผู้หญิงเดินนะผู้หญิงนะ ผู้หญิงเดินข้างหลังอ่ะ
อืม
เห็นแบบมืดๆสีดำ
อืม
แต่ว่า ร่าง ตัวเขาแบบ เห็นสีดำเมือกเมือกเขาไม่เห็นตัวเลยแบบเมือกเมือกอย่างนั้นแหละไม่เห็นตัวจริง
อืม คือคุณบังวีหันไปหันมา เจอผู้หญิงสีดำมืดมืด
ใช่
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไร
แล้วก็เดินไปข้างหลัง ไม่เห็นหน้า
ครับเห็นแต่ตัว เป็นร่างเป็นเงาดำๆเป็นตัวดำๆอ่ะ
ตอนแรกไปแปรงฟัน เขางอหน้าผมแบบนี้เขาอยู่ด้านหลังไงเขางอแบบนี้ผมก็นี่เป็นดำดำผมก็สีดำไง
อืม หน้าเนอดำหมด
กำลังแปรงฟันอยู่
อ่า
<laughs> ดำหมดเลย
ครับผม
อันนี้ตัวจริงนะ
อืม
ตอนแรกล้างของผมก็โดนแล้วไม่สบายเลยนะ
อืม
เข้าโรงพยาบาลเลยเขาร้อง้ไห้
โอ อืม มีเสียงร้องไห้เลย
เสียร้องไห้เลย
เจอตัวผีดำๆด้วยแล้วก็ร้องไห้ด้วย แล้วทำไมคุณบังวีไม่ทำให้เขาหัวเราะครับผม
อืม
ทำไมไม่ทำอะไรตลกตลกให้ผีหัวเราะ
เออ
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรต่อไหมเขาหลอกเราไหมหรือว่าแค่ปรากฏให้เห็นและร้องไห้
แล้วก็อีกอย่างกลางคืนนั่นเพราะว่ามันมีพื้นที่ที่คนจีนไปนอนเนี่ย
อืม อืม
ที่ทำกับจีนแบบนี้ผมก็นอน ข้างๆพอกลางคืนตีหนึ่งประมาณตีสองอ่ะ
อืม
เขาจะมากระแทกหน้า หนาผมอีกเออ ได้ยินเสียงฮือฮือคนข้างๆอ่ะโดนผีเข้าอะไรมั้งผมบอกว่า
อืม อืม
หัวลุกเลย
อืม ครับผม
สุดท้ายเขาก็ ฝืนฝืนบอกว่าทำไมไม่ปลูกทำไมไม่ปลูกอ่ะมึงไม่รู้อ่ะผีเข้านี่ใส่กู
<laughs>
<laughs> เขาบอกว่า ผมไม่ได้ปลูกเลยไม่รู้ไงไม่เคยเจอแบบนี้ไง
เออ เออ
ไปอยู่7 คนบนเขา
อืม
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณนรสิงห์เคยเจอผีหลายผีเลยเชิญขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ผีโพงผีอะไร ผีเป้าอ่ะ ผีเป่าผีพุ่งใต้ ขึ้นมาได้นะครับผม ยังไม่สะดวกนะครับผม อืม ไม่เป็นไรถ้ายังไม่สะดวกโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ แล้วบังวีหลังจากเจอผีมาใกล้ๆแล้ว ก็คือกลัวเจอตอนนอนด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนนอนก็มีเหมือนกันนะ
ได้ลืมตาเหลือบไปมองไหม
ได้ไปมองแต่ว่าเห็นแบบสีดำ
สีดำอีกแล้ว
บางทีก็เขาปลอม สีดำแบบตัวใหญ่ๆเห็นกันนะ
ใช่ผีตนเดิมไหมใช่ผีผู้หญิงที่เผ่าเงาะป่าซาไกไหม
ใช่นั่นแหละผมว่าไอ้นั่นแหละ
อืม
เขาผีนี่เขาปลอมเป็นหลายอย่างนะเขาปลอมตัวได้เป็นหลายอย่าง
อืม ตอนเจอซาไกนี่เจอที่มาเลเซียใช่ไหมครับ
ใช่ซากายที่ตายไปแล้ว
อืม
ร่างเขาก็ถูกเผาอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม มีพื้นที่ที่เผา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่านานแล้วก็ประมาณ3 ปีนั้นเขาร่วมไปอยู่ที่บนเขานั้นบนเขาเขาเรียกว่าภูเขาที่มาเลเซียภูเขาอะไรที่น่าสยบสยองไปอยู่ในป่าไง
อืม อืม ครับ
ภูเขาที่ไม่เคยมีคนผ่านไง
อืม
ผม เข้าไปทำงาน
อืมคุณบังวีไปทำงานอะไรบอกได้ไหมครับ
ก็ทำงานแบบปกติไงทำงานลากไม้ลากอะไร
อ๋อ
อยู่กับน้าไง เขาพาไปอยู่ที่มาเลไง
อ๋อ ไป
อืมหลายอย่าง
เขาหาช้างจ้างช้างไม่ได้เลยจ้างคุณบังวีไปลากแทนใช่ไหมครับผม
ฮ่าฮ่า
พูดง่ายๆคือไปทำงานแทนช้าง
อืม
ลากไม้
ลากไม้กับรกอะไรเขาเรียกว่ารกถังรกอะไรไปลากไม้ไง
อืมครับผมครับ
ขับแมคโครอะไรพวกเนี้ยไปอยู่กับคนจีนเลยทำงานอืม
อ๋อ ขับรถแมคโคร
เราไม่รู้ว่าป่าที่นั้นมีสยองอะไรไม่รู้อะ
อืม
เออเรื่องจริงนะ
ครับ
คนอยู่ในป่านานๆป่าทางที่ไม่เคยเปิดนะ
ครับ
มันก็มีเจอ
เขาเรียกว่าป่าปิดป่าปิดป่าปิดในที่นี้หมายถึงป่าที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไป
อืม
หรือเป็นป่าที่มีอาถรรพ์
ใช่มีเสือด้วย
แล้วเวลาที่คุณบางวี
ใช่มีเสือ
มีเสือด้วยโอ้
มีเสือด้วยมีช้าง มีเสือที่ดุดุนะที่อยู่ที่ผมอยู่นะ
เสือบังกอหรือเปล่าครับ
เนี่ย เสือลายมีทุกอย่างที่ภูเขานะ
เสือรายพาดกร
อืมเสือลายเสือ มีหลายอย่างนะ
อืมแล้วมีหมีไหม
มี มีก็มีตัวใหญ่นะตัวดำก็มีช้างมี
อืม และบางวี คุณบางวีได้เจอเสือเจอหมีเคยเห็นกับตาบ้างไหมเคยเจอบ้างไหม
อ่า เจอวันนั้นผมไปทำงานแล้วก็ขึ้นภูเขาแล้วก็กลับมารอยเสือไปหมด เขาหิวนะเขาไปกินข้าวสารไปกินอะไร
อ๋อมันเข้ามาในบ้านนะไม่ในหมู่บ้านใช่ไหม
บ้านแต่ว่าบ้านมันไม่ใช่บ้านที่แบบทำแบบนี้ ทำเองไง
อย่าเพิ่งมันกินข้าวที่หุงแล้วหรือว่าข้าวสารที่ยังไม่หุง
ภาษาแล้วก็ผลไม้ที่ผมตั้ง
ข้าวที่หุงข้าวที่หุงแล้วใช่ไหม
ที่เตียงเตียงอยู่ อ่า อ่าเขากินแล้ว
และ
อืม
ในข้าวนี่มีกับมีเนื้อมีอะไรไหม
มีบางทีก็มีเนื้อบัวผมยังไม่ได้ทำกับแกล้งอะไรผมก็นั่งแบบนั้นเขาก็มากินนะ
อ๋อ แล้วมันกินข้าวด้วยเหรอเสือนี่กินข้าวด้วยเหรอ
เขากินเนื้อข้าว
แล้วมัน กินเนื้อแล้วก็กิน
ไม่ได้กินแต่ว่าข้าว อืม
ก็คือข้าวที่เราเหลือไว้ในชามในจานเนี่ยมันหายไปด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่เขากินเหมือนกันนะ
อืม แล้วเสือนี่ขามันใหญ่แค่ไหนเห็นรอยเท้าเสือไหม
ใหญ่นั่นแหละ
เท่าไหร่
ใหญ่กว่ามือเราอีกเสือป่าเสือป่าใหญ่นะ
อืม
จะเล่าไม่ถูกเลยใหญ่นะ
นี่ผมขอแทรกนิดนึง ผมเจอหลวงพ่อวัดทางแม่ฮ่องสอนท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเคยไปเดินเดินเดินแบบเดินธุดงค์แล้วหลงป่า
อ่า
พอหลงป่าปุ๊บออกไม่ได้ตอนนี้ท่านก็เลยเดินตามเขาเรียกว่า
อ่า
แม่น้ำอ่ะเดินตามแม่น้ำคลองอ่ะคลองในป่า
อ่า
แล้วท่านบอกพอช่วงหนึ่งก็ไม่รู้ไปขึ้นภูเขาเดินบนภูเขาก็หลงไปหลงมานะครับ จังหวัดนี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านไปเดินที่จังหวัดไหนแต่เป็นป่าอาจจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเอาเป็นว่าจังหวัดไม่พูดแล้วกันแต่เป็นป่านะป่าที่รกชัดแล้วก็ท่านเดินแล้วท่านก็พยายามขึ้นบนภูเขา เดินกี่รอบกี่รอบท่านก็บอกท่านก็อยู่หาทางออกไม่เจอ คนเราเนี่ยถ้าอยู่ในป่า7
แสดงว่า
วันเนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ยตายใช่ไหมถ้ายังได้น้ำยังโอเคใช่ไหม
อ่า
ท่านก็บอกท่านก็หิวมากดื่มแต่น้ำ
อ่า
ตอนนี้ท่านบอกวันสุดท้ายแล้วถ้าวันนี้ไม่ได้ออกตายมรณภาพในป่าแน่ ท่านสุดท้ายท่านก็เลยตัดสินใจไม่ขึ้นเขาแล้ว ท่านเดินตามคลองแม่น้ำในป่า ปรากฏว่า ช่วงที่ท่าน เดินอยู่ขึ้นมาข้างๆแม่น้ำแล้วก็แบบมาพัก เขาเรียกว่าจำวัดหรือนอนเนี่ย ท่านบอกบางช่วงที่ท่านเดินข้างแม่น้ำ เห็นเท้าเสือใหญ่แค่ไหนรู้ไหมลองเดาสิ
ครับ
คุณบังวีว่าเท้าเสือใหญ่แค่ไหนของคุณบังวีแค่ฝ่ามือใช่ไหมครับ คุณป้อมคุณแม่กุยคิดว่าเท้าเสือที่ หลวงพ่ออดีตหลวงพ่อท่านนี้ เจอเท่าไหร่เท้ารอยชะอะไรนะ รอยข่างอะ
อ่า
รอยข่างคืออะไร
ช้าง
ช้างหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> คุณนรสิงห์บอกว่าถ้ารอยช้าง
เข้ารอยช้าง
อ๋อรอยช้างนะโอเค อ่ะ แล้วคุณแม่กุยว่าใหญ่ไหมครับที่ท่านเจอ
ช้าง
คิดว่าน่าเป็นโคตรเสือน่าจะเป็นเสือใหญ่
คิดว่าประมาณเท่าไหร่ คุณป้อมคิดว่าใหญ่มากไหม
เพราะว่ามันเป็นเสือที่อยู่ในป่าเสือดึกดำบรรพ์เนาะ
อืม
คิดว่าไม่น่าจะเท่ากับช้างถ้าช้างตัวใหญ่เนาะไม่คุยคิดว่าน่าจะเท้าจะครึ่งครึ่งของเท้าช้างตัวใหญ่
อืม ประมาณกี่นิ้วประมาณกี่นิ้ว
เอาเป็นว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสัก10นิ้วอ่ะคิดว่าประมาณสิบนิ้ว
10 นิ้ว และ คุณป้อมล่ะครับคิดว่าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ใหญ่ไหม10 นิ้วเนี่ย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
9 นิ้วเหรอพี่โชค
9 นิ้ว
9 ถึง10 นิ้วหรือ
ผมจะเฉลยแล้วนะ รอยเท้าเสือที่หลวงพ่อท่านนี้เจอสมัยเดินธุดงค์ เข้าฝาบาทครับผม
อ่า
ทำไมไม่เคยนึกเลยว่าเท่าฝ่าบาททำไมไม่พูดเมื่อกี้
ฝาบาทฝาบาท
<laughs> กี่นิ้วเลย
ฝาบาทก็ประมาณสัก
มันนึก กี่นิ้วไม่ถูกเลยฝ่าบาทเนี่ย
เท่าไหร่ 8-9 นิ้ว 10 นิ้ว
ยาวประมาณ8-9 นิ้ว10 นิ้ว
ประมาณนี้เบิ่มเลย
ประมาณ 10 นิ้วน่ะถ้าคิดเป็นนิ้วอะ
แล้วตัวมันจะกี่เมตร แล้วคุณบังวีเจอตัวอะไรในป่าเจอตัวอะไรเดี๋ยวฟังเรื่องสัตว์ป่าหน่อย
ส่วนมากก็เยอะ เยอะที่สุดก็คือว่าช้าง
เจอช้างด้วยนะครับ
อาจจะเขากินนะ เขากินเปลือกอะไรนะ เขาชอบกินเขาเรียกว่า ไม้ไผ่ใช่ไหม
อือฮึ ช้างกินไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ่เขาชอบกินไม้ไผ่
ไม้ไผ่นี่มันหมี
ใช่
ช้างกินกล้วย
แพนด้า เปลือกกล้วยเปล่า
ใช่ค่ะชอบ
แต่ว่า
กล้วย
ไม้ไผ่ในป่าเขาก็กินเหมือนกันช้างป่านะเขาก็กินเหมือนกันอืม
หรอครับ โอ้ อืม
เห็นเขากิน
อืม พวก
เขาแตะนิดเดียวก็หักแล้วไม้ไผ่นะแข็งแรงนะกว่าช้างนี่
อืมบังวีคนจังหวัดไหนครับผมคุณแม่กุยถาม
จังหวัดนราธิวาสนะ
คนนราธิวาสครับผมคุณแม่กุยถามคนนราธิวาสครับ
แม่กุยก็เป็นคนใต้
จังหวัดจังหวัดนราธิวาสนะ
อืม แล้วแม่กุยคนจังหวัดอะไร
แม่กุยก็เป็นคนใต้ค่ะ
ตรง ทุก
สวัสดีน้องตูนครับ
กุยเป็นคนตรัง
นครศรี อ่ะบัง
นครศรีธรรมราช
ครับเอาบังวีเล่าต่อแล้วหลังจากนั้นไปเจอผีอะไรครับ
คุยเกิดนครศรีธรรมราชแต่ว่าเป็นคนทุกที่แต่เกิดที่นครศรีธรรมราชอยู่สวีเดนเขาเป็นคน
อืม อืม
แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันมันหลายเรื่องผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ
อืม
เล่าสิ่งที่เรา จำได้นะสิ่งที่เราจำไม่ได้ไม่ต้องเล่าก็ได้
ครับ ครับ
อืม
มันก็
เดี๋ยวเรา
ถ้าจำไม่ได้ก็เล่าไม่ได้อยู่แล้วอะครับผม
จะตอบ
เราถ้าจำไม่ได้เล่าได้นี่อันนี้ก็มันก็แปลกๆนะครับ
ใช่
นะ นะพี่โชคอย่าว้าวุ่นเลยนะ
เดี๋ยว นะ
<laughs> อย่าว้าวุ่น
<laughs> เล่าได้นี่ก็มั่วแล้วครับ
ว้าวุ่นไม่ได้
<laughs>
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เชิญบังวีต่อครับผม
ใครอยู่นครศรีธรรมราชเหรอ
คุณแม่กุยนะครับคุณแม่กุย
พี่จอสองหัวเราะอะไรคะ
ท่านอื่นใครเคยเจอผีเตรียมต่อได้เลยนะครับผมเตรียมต่อได้นะครับ
เจอผีจับหัว
เดี๋ยวผมจะเชิญนะใครไม่เคยเจอไม่ต้องกดยอมรับ
ไม่มีนะตูน ที่นี่ไม่มีนะตูน ที่
อืมพี่โชคผมกลัวพี่ผมลงก่อนได้ไหมครับผมกลัว
กลัวอะไร
สวัสดีครับคุณเสือใหญ่
พี่โชคครับไม่ช็อตครับ
ฮอตอีกแล้ว
ครับพี่โชคนะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อืม พี่โชคครับตากผ้าเสร็จยังอ่ะพี่
เรียบร้อย อ่ะ จบแล้วเหรอบังวี
ยังอยู่พี่ยังมีอยู่พี่
จบแล้วเหรอบังวี
ช็อตอยู่เลยพี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงมันกระเทือนไง
อืม
เงียบยังเงียบยัง
พี่จอ
เงียบยัง
เงียบแล้วครับพี่ครับเงียบแล้วครับเงียบแล้วครับ
อ่ะ เชิญต่อครับคุณบังวีเชิญต่อครับผม นึกเรื่องอะไรออกครับ
จำไม่ได้แล้วนะ
จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้คุณบังวี
หนึ่ง
ไปกินวิตามินเสริมความทรงจำก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่าใหม่ถ้าจำได้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณคุณบังวีมากเลยครับผม
อืม ผม